นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้รับการประสานจากเทศบาลตำบลห้วยทราย ถึงความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่บ้านห้วยทรายหมู่ที่ 8 ตำบลห้วยทราย ว่าประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอต่อการอุปโภคและบริโภค เพราะไม่ได้มีการเป่าล้างบ่อบาดาลมาเป็นเวลานาน จึงได้ประสานขอความช่วยเหลือผ่านมายังสจ.ปูน นายพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จึงอนุมัติเครื่องจักร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สนับสนุนการทำงาน เข้าทำการเป่าล้างบ่อบาดาล เพื่ออำนวยความสะดวกและบริการประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว ตลอดการทำงานครั้งนี้ นางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรง สจ.ปูน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ เขต 2 อำเภอสันกำแพง ได้ลงพื้นที่ติดตามสนับสนุนการทำงานด้วย
ครับ สวัสดีครับ วันนี้บ้านห้วยทรายหมู่ 8 นะครับ มีปัญหาเรื่องครับ น้ำกิ๋นน้ำใจ๊ น้ำอุปโภคบริโภคนะครับเนาะ พอดีบ่อบ้านห้วยทรายหมู่ 8 นะครับ ตอนนี้ก็ได้มาเป่าบ่อนะครับ ล้างบ่อ ในการสนับสนุนทางเทศบาล แล้วก็ทางท่าน สจ.ปูน ผ่านไปทางนายกพิชัยนะครับ ที่ได้มาอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยทรายหมู่ 8 เฮานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ในนามของบ้านห้วยทรายหมู่ 8 เฮา ก็ขอขอบคุณครับ
เมื่อได้รับเรื่องร้องเรียนจากทางเทศบาลตำบลห้วยทรายนะคะ เกี่ยวกับปัญหาน้ำที่ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภคไม่สะอาดและไม่เพียงพอต่อการใช้งานของพี่น้องประชาชน ที่บ้านห้วยทรายหมู่ 8 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงนะคะ ตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ นำโดยท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้ดำเนินการส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่มาดำเนินการเป่าล้างท่อบ่อบาดาลให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ หลังจากที่เป่าท่อแล้วจะทำให้น้ำที่เป็นน้ำโคลนนะคะ มีความใสสะอาดมากขึ้น และก็มีเพียงพอต่อความต้องการของการใช้งานของพี่น้องประชาชนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกฤตา พ่วงตรงนะคะ ที่ สจ.ปูน ต้องขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน บ้านห้วยทราย หมู่ที่ 8 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านพิชัย เลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนและความต้องการของพี่น้องประชาชน และได้ส่งเครื่องจักรขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มาดำเนินการแก้ไขในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ